สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม Sprider วันนี้จะมาสอนเทคนิคในการใช้ฟังก์ชัน หรือการใช้งาน Microsoft Excell 2013 คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม
การรวมข้อมูลจากหลายเซลล์เข้าด้วยกันให้เป็นเซลล์เดียวกันค่ะ โดยข้อมูลจะมีดังนี้จะมีคอลัมน์ D จะเป็นคำนำหน้า คอลัมน์ E จะเป็นชื่อ ส่วนคอลัมน์ F จะเป็นนามสกุลค่ะ ส่วนเซลล์ที่เข้าด้วยกันนะคะ ก็คือคอลัมน์ I ค่ะ เริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นแรกก็ กดเครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็ คลิกตรงคอลัมน์ D ค่ะคำนำหน้า เครื่องหมาย and คลิกคอลัมน์ E ชื่อ แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมาย and แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายข้อความเปิดเคาะ2ครั้ง แล้วก็ตามด้วย เครื่องหมายข้อความปิด แล้วก็ตามด้วย and แล้วก็คลิกที่นามสกุลค่ะ จากนั้นก็คลิกที่ตรงเครื่องหมายถูกนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะได้ไฟล์ที่ จากหลายเซลล์เรารวมให้เป็นเซลล์เดียวกันค่ะ แล้วก็ ดึงลงมาเลยนะคะ เราก็จะได้ข้อมูลรายชื่อที่เราสร้างไว้ค่ะ เวลาที่เราเรียงนะคะ เราจะเรียงตามชื่อหน้าค่ะ โดยคอลัมน์ F จะเห็นได้ว่า นางแก้วใจต้องมาก่อนนายมีชัยค่ะ จากนั้นไปเลือกขอบเขตที่เราจะเรียงลำดับตัวอักษรเลยค่ะ แล้วก็ไปที่เรียงลำดับและการกรอง เรียงลำดับแบบกำหนดเอง เรียงลำดับตาม ก็คือตามคอลัมน์ F นะคะ แล้วก็เรียงลำดับกอไก่ถึงฮอฮูกถูกต้องเลยนะคะ แล้วก็กดตกลงค่ะ ค่ะ จะเห็นได้ว่าชื่อเรียงตามตัวอักษรแล้วค่ะ การใส่ตัวเลข โดยการใส่ตัวเลขแบบให้เลื่อนแบบอัตโนมัติค่ะ ขั้นแรกพิมพ์ตัวเลข กด Ctrl ใช้เมาส์คลิก ลากในแนวตั้ง หรือ จะลากในแนวนอนก็ได้นะคะ จาก Worksheet เราจะเห็นได้ว่ามีข้อมูลอยู่2กลุ่ม โดยกลุ่มหนึ่งจะเป็นแผนกเครื่องสำอาง อีกกลุ่มจะเป็นแผนกเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ โดยจากข้อมูลทั้งสองกลุ่มนะคะ จะเห็นได้ว่ามีรหัสพนักงาน และก็ชื่อของพนักงานบางคนนะคะ ที่เหมือนกัน ในกรณีที่เราสมมุติให้มีพนักงาน100คนนะคะ ถ้าเราจะมานั่งเช็คว่ารหัสใครที่เหมือนกัน หรือชื่อใครที่เหมือนกันนะคะ มันจะเป็นการใช้เวลาโดยสิ้นเปลืองนะคะ แต่วันนี้เรามีเทคนิคมาบอกค่ะ มาดูกันเลยนะคะ ขั้นแรกเราเลือกขอบเขตข้อมูลก่อนค่ะ แล้วก็กด Shift พร้อมกันกับ Ctrl นะคะ จะปรากฏดังรูปค่ะ และเราก็เลือก แถบข้อมูล หรือระดับสี เห็นไหมคะว่า ระดับสี หรือแถบข้อมูลที่เราเลือก จะแสดงข้อมูลที่มีลักษณะซ้ำกันนะคะ แยกคอลัมน์ใน Excel โดยเราจะเห็นว่าในคอลัมน์ E จะมีชื่อและนามสกุลที่อยู่ในคอลัมน์เดียวกัน ก่อนที่จะแยกคอลัมน์ออกจากกัน ทำการเคาะระยะห่างระหว่างชื่อและนามสกุลให้มีระยะห่างพอสมควร โดยดับเบิลคลิก และก็เคาะออกมา จากนั้นคลิกเลือกคอลัมน์ที่จะแยก ข้อมูล ข้อความเป็นคอลัมน์ ความกว้างคงที่ ถัดไป ถัดไป เสร็จสิ้น
ค่ะ สำหรับวันนี้กลุ่ม Sprider จบการสอนเทคนิคการใช้งานฟังก์ชัน Microsoft Office 2013 เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ